โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ FixGaming นะครับ อยู่เกมซีลออนไลน์นะฮะ เรามาทำตามสัญญานะครับที่ว่าวันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟเพิ่งเปิด ไม่ใช่เพิ่งเปิดดิ เรียกว่าเขาเพิ่งปิดปิดปรับปรุงไปประจำสัปดาห์นะ วันนี้เพิ่งเปิดมาเลย โอเค หลังจากที่ผมเคยพูดไว้ใน live stream หลังอ่าช่วงก่อนจะเลเวลตันนะฮะ พอดีตอนนี้เลเวลตันแล้ว แล้วก็ผมจะมาเล่น อ่าเขาเรียกว่ากระดาน แต่จริงๆมันชื่อ Marble นะฮะ ก็ เหมือน กระดานเกมเศรษฐีทั่วไปนะครับ โอเค นะ ก็ใช้ บอลลูน ซึ่งบอลลูนสามารถเติมได้จากใน cash shop นะครับ โอเค อะไร ยี่สิบบาท มันจะมีแพ็ค สองร้อย บาทได้ สิบเอ็ด อัน ก็คือซื้อ สิบ แถม หนึ่ง นั่นแหละ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ผมเพิ่งเปิด เปิดตัวเกมเข้ามาดูกันนะ ยังไม่ได้เข้าไปเช็คอะไรเลย ไหนเราดูดิ โอเค นี่มีเสื้อยิปดีจีนะ นะครับ รุนดำ อ่า ไข่วาดำ ครับ มากระตูด อันนี้อะไรอ่ะ ตอนนี้น่าจะเป็น costume เนาะ ช่องนี้น่าจะเป็น costume ครับ โอ้ หางจอกดีจีว่ะ กำไรนะฮะ เฮ้ย ไฟเอลชาย ไหนอีก อันนี้ก็เป็นพวกปีกเนาะ โอเคครับ เดินลงไป สร้อยกะโหลกดีจีกับเขี้ยวเหมือนเดิมเลย หืม หืม คิซึเนะ ใช่ไหม นี่ คิซึเนะ โอ้ มีคิซึเนะ แล้วก็มีตีนกบดำ ครับ ว้า ไฟไก่คิงว่ะ โอ้ ปีกไวเบิร์ด ปีกนกครับ แล้วก็ อ่า ปีกลามอส ปีกลามอส สเต็งวะ อ่า ปีกลามอส damage ครับ ปีกม่วง แล้วเขี้ยวนะ รุนม่วง รุนขาว นี่ไฟไก่ควีนว่ะ เชด ไฟกินวิง เฮ้ย เฮ้ย มันมังกรดำ โอ้ ว้า เอาเรื่อง แล้วก็เป็นชุด อ๋อมีชุดเต่า ชุดเต่าจี ชุดเต่าเหลืองจี ฮะ ตกลงมาเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <laughs> ยี่สิบสองครั้งฮะ มัน อันนี้น่าจะเป็นปุ่มกดที่จะทอยเต่ามา โอเค ลุยเลยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ อันแรกฮะ เงิบ แคทไวเชอร์ อ่า ต่อไป ฟัก <laughs> คุณฟ้า ต่อไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหอาหารรัวๆหมดไปแล้วครับห้าอัน อือหือ โอ้ตัวจิคาเอลโอ้ทำไมมึงไม่ได้โอ้แล้วตกตรงนี้ทำไมไม่ลงคิซึเนะ โอ้อะไรวะเนี่ย เจ๊งมาเนี่ย รักพี่วะ โอ้ได้ปลา โอ้ โอ้แล้วตกบัตรมังกรดำโอ้ ไดมอนด์ เกลือสัตว์ โอ้ คูปองเฉย เฮ้ย ฟัก โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง อือฮะ มาดูกันครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะรูบี้นะครับ <laughs> อาหารสัตว์นะฮะ คูปองนะครับ เจ๊งสัตว์ เจ๊งเหลือเกินน่ะ มันช่างเจ๊งอ่ะ คือ โอ้ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นการผิดหวัง on stream อีกครั้งเอ้ย on video อีกครั้งนะครับก็ นะผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับเจ๊งฮะ ได้ของมาแบบ คือประเด็นคือแม่งตกทั้งกล่อง ซิซึเนะ กล่อง ไฟกรีนเอ้ยเออกล่องกล่องไฟกรีนกล่องไฟ ไฟไก่ไฟไก่ควีน ไฟชิคเก้นควีนนะแล้วก็ตกกล่องหมัดมังกรแต่แม่งไม่ได้เชี่ยอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยจริงๆครับ คืออะไรวะ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะฮะเจอกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะน้ำตาไหล เสียตังค์ ไปแล้วครับ ถ้าไงถ้าเกิดชอบไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม live stream ทุกวันนะ แต่จะเป็นเกมอะไรก็ช่างนะครับแต่ไลฟ์ทุกวันนะครับไปแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้ นะฮะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไปแล้วบาย สวัสดีครับ
I walk the night looking up, hoping I find the peace that